สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์แน่นอนว่าเมื่อคืนที่สาวไทยสามารถล้มตุรกีได้พี่ๆเจ็ดเซียนภูมิใจแล้วภูมิใจอีกกับผลงานน้องๆแน่นอนครับกับผลงานสาวไทยชุดนี้ที่สามารถเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและสานต่อจากพี่ๆได้ดีงามสุดๆสร้างประวัติศาสตร์ชนะตุรกีในรอบ 4 ปีพี่ๆเจ็ดเซียนก็ได้มีการเชียร์น้องๆด้วยนะครับอย่างพี่ออนก็อยู่ในรายการ Workpoint อยู่แล้วพี่นุชพี่หนองพี่กิฟพี่ปูก็เชียร์น้องๆผ่านหน้าจอทีวีงานนี้ action พี่ๆแต่ละคนดีใจสุดๆครับเมื่อน้องๆสามารถคว้าชัยชนะนุสราก็ถึงกับโพสต์เลยนะครับว่าลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้วันนั้นแพ้ไม่ได้แปลว่าวันนี้จะแพ้นี่แต่วันนี้เราชนะเอาใจไปเลยรักนี่ก็เป็นพี่นุสรานะครับที่ให้กำลังใจน้องๆลองมาดู action ของพี่ๆแต่ละคนกันเลยครับงานนี้แต่ละคนปลื้มกันสุด